สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานเบ้าจาครับ อ่าสิดูออกพื้นที่เป็นไงมื้อนี้ได้กินของไป ทีมงาน ฮะบ่ทันกินของครับมื้อนี้ อืมบ่บ่เป็นหยัง
ผมผม
เอาล่ะครับ
ผมตามมาเลยครับ
ครับมื้อนี้ทีมงานครับอ่านี่พันขวัญครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้สิออกไปหาไต้เขียดได้ครับวันนี้
โอเคครับ
ไปกับไป
อ่า
วันนี้ออก หาเดินทางแล้วนะครับ ติดตามน้ำกันนะครับวันนี้
อ่าครับนี่
เดี๋ยวอันจีลงให้เบิ่งอีกเที่ยนึง
ครับ
ตอนจะไปหานะครับ
อ่าครับผม
อันนี้ลังกินเขาวแล้วแล้วล่ะครับ
ครับเอาทีม
เขายังแล้วแล้วที่ลังเตรียมของกันพากันออก หาเล่นท่งแล้วบัดนี้ครับ หาอาหาร พื้นบ้านเฮาล่ะครับ ของอีสานของเฮาก็มีแต่เขียดปูปลานะโฮกแล้วครับบัดนี้ หากินธรรมชาติ
ครับ
อันนี้ก็ดี รอ ลงทงแล้วบัดนี้ครับบัดนี้
ครับผมอ่ะบัดนี้เดินทางแล้วครับพี่น้องบัดนี้ครับอีกทีหนึงครับเจอกันอยู่ทุ่งนาอีกทีนึงครับผม ครับ แล้วมื้อนี้ก็จะได้เป็นผลงานเป็นไงก็ติดตามกันครับผม
ยังน้ำน่องได้อยู่
นี่บัดนี้
นี่นี่เขาเอิ้นอึ่งแห้งครับนี่
ครับ
อืมนี่อันเพราะว่าน้ำบ่ไหลมัน
นี่
มันจินั่นของมันเอง มันออกมาเขาก็มาจับไป
อ่า อ่า
เป็นอาหารนี่แหละบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเนาะ
ครับอ่าครับผม
อืมตัว
นี่เป็นอ่าวิถีอีสาน
อืม
บ้านเฮา
เมียนครับ
หาอยู่หากิน
อืม
หลังจากฝนตก
หลังจากฝนตกแล้ว
อ่า
อืมใส่ได้ทุกอย่าง
เนี่ยที่เขามาหาอ่าไต่ไต่น้ำปลาน้ำโคกนี่แหละ
เออนั่นแหละ นั่นละ
เห็นไหมครับ
อืม
นี่ นี่แปลว่า
ถ้ามันหกหลายไว้เข้าไปเดี๋ยวยันงูเหลี่ยม
บ่เป็น
<laughs> หากินมั่งนอกนอก
<laughs> อันนี้อันนี้บ่เป็นพื้นที่ไอ้ไอ้ไฮนา
เออ
เป็นที่โคก
แมนคุก
ครับ
พี่พี่
ใส่ได้ใส่อีกมีอีกบ่
เอออยู่อยู่น้ำนองก็ได้คือกันเออนั่นเดียวเดียวได้คือกันนี่แหละ
มี บ่นี่
เนี่
โอ
ยหลายตัวเนี่ยก็พอ้ได้ ต้มกินไปแต่แล้ว
โอ
เออ้
ครับพี่
บ้านเฮาผู้ใดอยากต้มก็ต้มผู้ใดอยากคั่วก็คั่วไปแต่แล้ว
เขย่าเขย่าลงเลย
เออพูดน่ะ
โอ้พี่ครับ
อืม
นี่นี่ครับเห็นมานี่ของแท้ครับนี่
อืม
ตาเหลี่ยมเมียบแล้ว <laughs> อันนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาครับ
<laughs> เออครับมันหาหากินง่ายๆไป
เออ หากินยังไง
แต่ถ้าผู้ใดขี้คร้านไม่ได้กินได้แหละฝนตกแล้วนอนอยู่บ้านก็ไม่ได้กินแล้ว
เออ เอาวันนี้
นี่เห็นบ่เนี่ย
เฮ้ยใช่ครับ
นี่มาเบิ่งเด้อนี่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 มัน เวลาเขาแย่งพอมันสิอยู่จังซี่ครับ
โอ้
นี่เห็นบ่ นั่นนั่นนั่น
โอ้นี่ครับเห็นป่ะครับ
เออนี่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 
สี่ตัวเห็นป่ะครับพี่น้อง
นี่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  นี่แหละมันสิอยู่ในจุด
เอาเอาเอาไฟก่อนครับเอาไฟก่อน นี่ครับอ่านี่ครับเห็นป่ะครับ
อื ม
นี่ มันนี่หมุนอยู่ข้างใต้นะครับ
เออ เออมันหมุนอยู่ในป่าบัดนี้เขาก็
อ๋อ
คุบปั๊บตัว
โอ
เอ้
นี่ครับหาอยู่หากินแบบอีสานครับ
อ เออแล้วก็เข้าถงบับถึงตัวบัดนี้
<laughs> เอาบัดนี้ครับ
เออ
เดี๋ยวถ้าพ่อจะติดตามเองว่าไอ้ได้สำไหนแต่ว่าตอนนี้เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าโอ้
เอาไปแย่งไป
อืม
มันก็ขึ้นมาเนาะ
เอ้ามันนี่เป็นตาเดียบเดี่ยมนี่แม่นบ่
แม่น
จังไดมันต้องต้องเอาผู้มี
โอ้ผู้ละ
ฮะ
ที่กิ้วตัวไหน
เอ้า
แผนกของแท้
โอ้มี
อืม
เอาครับทางคุณก็
แผนกของแท้แล้วได้เป็นถุงปุ๋ยแล้วไปเบิ่งเนี่ยหันน่ะไปซ่องเบิ่ง
มา ฮะ
ได้หลายตัวไปจิต
เข้าไป
ไอ้ของเขามาว่าหันละกับน้อง กับน้องพวกกับของเขามา
เบิ่งนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นจิ๋วนะครับ
อืมกิ้ว
เพิ่นก็ได้มาทีมงานครับ
ป้าได้หลายแล้วครับได้หลายแล้วอืม
เบิ่งกันหน่อย ไม่ บาทที่นี่
พูดอ่ะ
มีแต่แมวเดียวครับ
เออทึ่งอึ้งทึ่งเขียดโง่โอ้
น่า โอเคครับมื้อนี้มา
นี่เขาคนหมันน่ะนี่คนหมันเนี่ย
เออ เอาครับทีม งานเอาครับบัดนี้เดี๋ยวที่พากันแยกย้ายกันหาข้าวกัน
อ่ะ
ครับโอ้พี่น้องฮะพ่ออยู่ดี
ยัง
นะครับ
มัน
เดี๋ยวก็ดี
ปลามันอยากหกเนี่ยจักหน่อย
อ่าผมก็จะหาคือกันนะครับ
แล้วตัว
เฮ้ย
ตัวตัวน้อยเนี่ยมันแต่ซุ้มซุ้มนี่มันเต้นหอง
ว่ามีเฉียดแย่พะนะครับมันเป็นยังไงตัวเฉียดแย่
นี่ดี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 
อืมครับเฉียดแย่ครับเฉียดแย่ที่เขาบ้านมั้งครับเนี่ย
อืมเขียดเขียดแมนพี่พี่พี่ตัวนึง มันมันมันก็หลายเพราะมันคือกัน
อืม อืมนี่ครับเฉียดแย่
อืมเขียดที่แอถ้าได้หลายๆก็ต้มสมแซ่บคือกัน
อืม
ต้มเนี่ยอืม
ต้มสมใส่ผักติ้วยังไงนี่มั้งครับ
แมน
นี่ครับนี่เห็นบ่ครับ นี่เขียดแย่
อืมนั่นละ
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวสองครับ
นั่นตัวหนึ่งหุ่นมันหลายอยู่
เอ้า เขาจะเห็นตามแบบไหนนี่ นี่เขาไต่ตัว
ใต้ตัวเอาส่วนส่วนมากมันเต้นเนี่ยเขาเห็นนั่นละ
อื มนี่โอ้ตัวนี้
อืม
เอ้าตายตัวนี้ไหม
หลายอยู่ดิ
นี่ยังเมียน
สามตัวที่ตัวมันมันเต้นมันเต้นสุดๆอยู่
ต้องเอาฝาหมูมาสอนเอา <laughs> จับเจอตัวไหวป่ะนี่
ถ้าของมันนี่หลีเขาก็จับทีละตัวไปเรื่อยครับ
โอ้ครับ
จับไปเออพ่อจับไปน้ำจับน้ำมัน
เออ ครับ
สะสมก็ได้มันก็ได้ต้มเอง
ครับ
เออต้มใส่ไปเข่งเนี่ยว่าแต่แล้วอืม
จับดูได้ต้มไปเรื่อยเนาะ หากินแบบไอ้
อืม
หามันจับมันได้ เนาะ
เนียน มันได้
ครับ
แต่ว่ามันมันกับว่าเมียนมัน ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะอืม
<laughs> เออ นี่ครับทีมงานเขาครับ
ถ้าเฮาบ่หาในจุดนี้เฮาก็บ่ได้กิน
อ่าครับผม
บางเที่ยเฮาก็ หาไป ผู้ใดเพิ่นได้หลายเพิ่นก็เอาไปขายผู้ใดบ่ได้หลายก็เอาไว้จะไปต้มสู้
อ่า เอ่อ
กันกินไปซะแล้ว
เอ่อครอบครัวกินไปตามไอ้
แม่นครับ
ไอ้
อืม
ครับหากิน
มันตัว
แบบบ้านอีสานบ้านเฮาครับ
อีสานมันเฮา อืม ถ้าฝนบ่ตกก็บ่ได้กินในแนวหมู่นี่
ครับผม
เออมันก็ต้อง
อืม
อาศัยว่า ฝนตกแห้ง มันขึ้นมาเฮาก็หาแง่งไปแต่แล้ว
ครับ
อืม
โอเคครับนี่ก็นี่ก็
เอาตัว
ครับผมขอบคุณเอ่อเนี่ยสำหรับไอ้แนวความคิด
เมียน
ของ อันนี้ขอบคุณพี่ ตู้พี่เทียนนะครับเป็นได้ออกมาหาอยู่หากินที่กัน
ครับครับ เออ มาหาคือกัน
ครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว
ครับ โอเคตัว
เดี๋ยวผมจะตัดไอ้ไปอีกฉากนึงนะครับ
เออ เมียนแล้วก็หาไปเรื่อยซะก่อนหม่องใดมันโอ้เป็นหูบดูดีกะ
อ่าขอ อ่า อ่า
หาไปนำ
ครับผม
อืมไทยทำให้พี่น้องมึงไปซะแล้วว่าล่ะ
อ่าเป็นบรรยากาศน้ำค่ำน้ำคืน
เมียนครับ
โอเคครับตอนนี้ผมขอไปอีกทีนึงครับผม
ครับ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 
โอเคครับ เอา เอาใช้ได้
นี่ ทำนี่
<laughs> มีบ่ที่
โอ้ว่ะ
ได้หลายแท้
เออ
กบที่นี่
เออ
เอ้าลูกกบตัวนี่ไหม
ว่าลูกเลยเบะมันนี่แหละ
อ๋อ
ลูกมัน
กบนี่ตัวนี้ครับตัวนี้นี่ครับนี่เห็นไหมครับ น้อง นี่ครับโอ้กบนี่ครับ ไอ้ของไอ้นายง้อครับนี่เป็นก็มาหาอยู่หากินด้วยกันคืนนี้ครับ เฮ้ยจะอึ้งวะนี่
อึ่งตัวเดียว
เอ้าที่
<laughs> ลึงตัวเดียววะ
โอ้ย
ตัวเดียวบ่มีเท่าแดงได้ได้หลาย
ที่
ได้หลาย
แดงเดี๋ยว
แดง น้องไผ่
ที่แค่อยู่หันเดียวนี่
นี่ใจงง
อืมนะ
ลงหาไต่เข็มอย่างมากเลย
แล้วว่าโอ้ยว่าอยากได้เข็มหมูอยากได้อึ้งวะนี่ เขาว่าอึ้งออกหลายแถวนี้
โอ้ยออกหลายแล้วใช้ก็บ่สูตรปลาเนาะ
เออ
ไต่น้ำปลาแม่นแล้ว
อืม
ใช้ออกหลายใช้ว่าออกหลาย
จะไปทางไหนบ้านี่
เลาะลงเมืองพุ่นเหรอ
โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นทางพี่ได้ป่ะนี่ ครับผมอ่ะ พอใช้อยู่กันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเบิ้งอีกทีนึงครับ
นี่คือ พวกมึงมีอึ่งบ่ พวกนั่นน่ะพวกที่ ที่ประหลอดนั่น
นี่ครับ
พวกนี้ด้วยครับ
ครับทีมงานเขาก็ หลังจากย่างมาโดนเติบนะครับ เบากิวพันขวัญนะครับนี่ออกมือนี้ที่บอกกันนั่นเวียนนะครับ
นึกอันพวกนั้นมีบ่
อ่ะเบิ่งผลงานกันหน่อยครับ ปึ๊บ
เศร้าเมียกันครับตอนนี้
เศร้าไหม เบิ่งก่อน ไม่ บ้านนี้ครับ
เอาละ
ของแค่ จากโรงงานครับนี่ นี่ครับอึ้งอาญาเลยครับ นะพี่น้องวันนี้ ของแค่ เอาครับของไอ้เบ้าคิวครับ
ครับ
อ่านี่เอาเฮ้ยของพันขวัญน่ะ
อันนี้เบา มัน
เตรียมมีหลีกันครับพูดละเฮ้ย ทั้งเขียดหม้อทั้งอึ่ง อืมโอ้ แย่เลย อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าเอาอย่างเลยครับ อืม <laughs> นี่ครับฝนตกมากก็จะมีน้องอยู่ให้กินแบบนี้แหละครับพี่น้องอืม
เดี๋ยวเช้าเมย์ยังไม่ออกออกล่าไหมครับเนี่ย
เขาเมย ครับตัวนี้ขอ
นั่งกินน้ำกินน้ำกัน
ผักแก่ข้าวกัน
พักแป๊บนึงครับ
<laughs> เออ เป็นไหนอัน
หัวหน้าใหญ่คนหนึ่ง
หัวหน้าไงอ่ะเป็นไหนทั้งคนอ่ะ อันนี้อยู่ เออ คือว่ายางเป็นได้สามกิโลแล้วแม่นบ่
แล้วบอกพื้นที่ใช่
โอ้ยไปกับเป็นพุทธเหรอ
เอ้
เออ
แล้วห้องอ้อม
แม่น
บังดูบังดู
ไปกับแมงพุทธเหรอ
ว่าโธ่
ได้ว่าหันไป
สองห้องมึงพ้นวันไปขอนจันทน์หมดสิ
ย่างไปหันได้สองตัวจัง
อ่า
มันอยู่โลกันไหม
เออ
ถูกของเจ้ามาลุ้นไปเลยตอนนี้
เอ็นเจ็ดหมู่อยู่ อืม
เขาบอกออกพื้นที่แค่ไว้ เอาได้ผมก็ ข้าจะจับเขียนโอ้ในหลายคนว่า
อืม
เขาสนใจอึ้งหลายคน
จักตายังเป็นตายังใส่บังดู หันมาดู
ไปแล้ว
โชว์ดูโชว์ดู
นี่ครับผม
เออ
ก็พอได้อยู่ครับ
โอ้
อ่า
ไปเจอลูกกับเมียตัวนี้ไหม
ถึงอึงครับถึงอึงถึงเขียดถึงหมูครับ
เออ
อันการผมจะจับดีๆมันก็สิได้หลายอยู่ครับ
โอ้
อันนี้
อันนี้จับเรียนดิ
อันนี้จับเลยครับอันนี้ผมเมาครับ
โอ้ <laughs> เออ
อันนี้ผมเมา จับเรียนสิได้เนี่ย
ปิดไฟปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟหนาก่อน
ไปไหนสิหมดแล้ว
เออโอเคเอาวันนี้
เอาอันพี่น้องเอ้ย
เออ
อืมผมคงสิเดินทางอีกละ
โอ
แถวๆนี้ละ
้
เพียมันอยู่เพียมันอยู่ถึงถึงเพียมันนึง
มันตัวนี้ไหม โอ้มาเออมันหลีอยู่พุ่นจริงๆหลายหลายอยู่แต่ว่ามันอยู่ตรงถึง
เพียมันอยู่ถึงถึงนี่
อื
อึ้งอันอยู่ในนี่หลายอยู่มันต้อง
ม นี่ครับเอาครับวันนี้
ย่างค่อยๆเอา
เมียนมันไหล
เอาครับวันนี้เขาเดี๋ยวขอพักจะเข้ากันครับเด้อ
มันเนี่ยสีมัน
นะ
สีขึ้นใบไม้เนี่ย
เดี๋ยวออกก่อนครับวันนี้ก็ได้สินค้า
นั่งอยู่น้ำใบอันตองกุง
เรียบร้อยแล้วครับ อ่าโอ้มัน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 ครับวันนี้ เอามันทุกคนอยู่ครับอ่าพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ มันไปยังว่าหนึ่งแท้คือว่าได้เท่าเขา
นะ
<laughs>
ได้ได้บ่
อันนี้ก็ของ ไอ้ พันขวัญครับ นี่เมืองไฟนี่ไม่
อ๋อผมมึงยิ้มขึ้นได้หลายทุกคน
เอาเปิดย่างอ้อมที่บีบ
เออธรรมดาเอานี่เมืองไฟ้เมืองไฟนี่นี่
โอ
โชว์มาโชว์นี่โชว์พี่น้องนี่
เบิ่งดูของ เรามาลุ้นเจ้า
นี่ของไฟนี่เออ
อันนี้ก็ได้คือกันแล้วครับ
เออ
อืม
เออไอ้ใหญ่กันแล้ว
เนี่ยของเจ้ามีเกิดบุญเนี่ยเจ้าเต้ในโคกเนี่ยอึ้งไหลอยู่เนี่ย
ฮะ
เนี่ยอึ้งในโคกไหลอยู่
โอ้ครับอ่ะ
บ่บ่ บ่บ่สิกันบ่มัน
อันนี้ก็เป็นของ
โคก
สินค้าบ้านเราครับเอาเบิ่งของ
ทุกโยก็
นี่ดูเอาดูดูดู
โอ้ ย
เบิ่ง
อ่า
บ่ต้องพูดถึงเลยล่ะ
อันนี้กิโลได้กิโลกว่าสองกิโล
ที่มันเป็น
แม่
อืม
งอาญาสิแม่มา
เอาเฮ้ยครับนี่ อันนี้ อึ่งไว้ครับอึ่งยางครับโอ้ย เอา เอาไหนว่าเจ้าวางไหน
โอ
คือต่างกัน
้
<laughs> สูสีกันสูสีกัน
สูสีกันมั้ง
หมอคือได้หน่อยกูมูเถอะ
<laughs> เอา
สูสีกันนะ
เอาผมเมีย <laughs> เพราะมัน
สูสีจังได้อันนี้มันได้ มันเยอะโอ้มันได้เยอะนี่
เออ เอาธรรมดา อามันว่ามันก็ว่ากันไปเออ อืมปวดตาถูสาดด้วยครับ อ่าโอเคครับเนะ
บ่ทันได้มีบทสรุปดอกบ่ทันได้สรุปดอก
เอา พักก่อนพักก่อนทำนี่ก่อนเออ เอา
นี่สิไปเรื่อยๆเว้ย
เออ
ทางนี้หลายกว่าทางนี้เนาะ